ทำหน้าที่
คือโทษที่
เพื่อที่จะพยายามตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาขึ้นอีกฉบับใหม่ในวันพรุ่งนี้
พรรค เพื่อไทยอ่ะ ไปยื่นยุบสภา
เพื่อที่จะนำส่งสำนักพระราชวังอีกครั้ง
ใช่
ตรงนี้จึงถือว่าเป็นการกระทำที่มิบังควร
112 แต่ 112 อาจจะ
เป็นเจตนารมณ์ที่พยายามดึงตัวพระประมุขมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
เวลาไปขึ้นน่ะ อาจจะแปรผันพอนึกภาพออกว่า
ได้ทราบข้อมูลภายหลังว่าหลังจากที่
แต่โทษจริงๆของเพื่อไทยอ่ะคือล้มล้างการปกครองคุณต้องไปฟ้องคุณเข้าใจป่ะ
นายภูมิธรรม ซึ่งทำหน้าที่
คือการปกครองอ่ะคุณไม่สามารถเสี่ยง
นายกรัฐมนตรีได้นำเรื่องพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปส่งยัง
ไม่สามารถเสี่ยง
สำนักพระราชวังแล้วหนังสือฉบับนั้นได้ถูก
คือทุกสิ่งทุกอย่างมีคันลอมีรัฐธรรมนูญ
ส่งกลับมาที่
คุณไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญที่แปลเพราะฉะนั้นการที่คุณจะยุบคุณไม่ใช่เป็นนายกคุณต้อง
สำนักงาน เลขาธิการคณะรัฐมนตรี แต่ด้วยความที่พรรคเพื่อไทยและนายภูมิธรรมเวชยชัยยังไม่ยอมที่จะเคารพต่อ
ไม่คิดเอง เข้าใจอ่ะไม่คิดเองเพราะฉะนั้นโทษที่เพื่อไทยทำคือ
เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญรู้ทั้งรู้ว่า
ล้มล้างการปกครอง
ตนเองไม่มีสิทธิ์ในการ
เข้าใจนะภูมิธรรม คือพวกมึงมั่วไปหมดแล้วไงพวกมึงไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยนะ
ใช้อำนาจ ตามรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะยุบสภากลับมีความพยายามจะเล่น
เพื่อนมึงยังชิ่งอ่ะมึงคิดดูเด้
คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะใหญ่โดย
คืออนาคตมึงหมดแล้วไง แม่มึงตายแล้วไง
มีการทาบทาม